สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ วันนี้มาอาบน้ำกับพี่บุญมีบ้างนะคะ เปลี่ยนบ้างเนาะวันนี้พี่บุญมีจ้าดู คนสวยสาวสวยสุดหล่อสาวสวยสุดหล่อ นี่นะคะเจ้าตัวใหญ่ของเรา โอ้ระวังกิ่งไม้หักนะคะนี่ พี่บุญมีแรงเยอะนะคะ ดูเสียงขัด เสียงถูนะคะ ถูกับต้นไม้ ต้นไม้จะเงาหรือพี่บุญมีจะเงาเนาะงานนี้ เจ้าตัวใหญ่จอมพลังนะคะ พี่บุญมี ดูนะคะดู เอาคนสวยถูเร็ว ถูเงาเงานะคะ ถูเงาเงาเลย โอ้ ทั้งกิน <laughs> ดูหาง ดูหางนะคะ ดูหาง ต้นพริกหรือต้นอะไรนะโอ้ต้นดอกไม้ระวังนะคะ ต้นดอกไม้ดูขา โอ้อาบน้ำกับพี่บุญมีกันจ้า เช้าเช้าอาบน้ำแล้วอย่าลืมขัดขี้ไคลด้วยนะคะ มาดูสาวหล่อของเรานะคะ เจ้าตัวใหญ่ วันนี้สวยมากเลยนะคะ พี่บุญมี โอ้ถลอกแล้วค่ะหู หูแดงแล้วพี่บุญมีจ๋า พ่อบอกเอาที่สบายใจเลยนะคะ ว้านะคะตรงหูเนื้อก็ผิวจะบางนิดนึงนะคะ เอาตรงหน้านิดนึงเร็ว ข้างหน้ายังไม่สวยเลยโอ้ พี่บุญมีบอกพ่อใช้แปรงแรงไม่ถึงนะคะ ใช้แปรงแรงไม่ถึงขี้ไคลไม่ออก นี่ดูตา ในบรรดาสามเชือกของเรามีพี่บุญมีใหญ่สุดนะคะ อุ้ย เอาแบบสะใจมากเลยนะคะวันนี้ โอ้โหเสียง โอ้ พอยังโอ้แก้มยังไม่ สาดเลยเบิ่งแก้มยังบ่หล่นขี้ไคลเลยพี่บุญมีจ๋า ตัวใหญ่ เอาทีก็สองต้นเลยนะคะนนทั้งด้านหน้าด้านหลัง นี่นะคะ นี่ตรงแก้มแล้วค่ะ ระวังตาเด้อนะคะ ระวังตาเด้อพี่บุญมี โอ้โห เอาที่คิ้วเลยนะคะ นี่ เอาฉีดน้ำฉีดน้ำโอ้ฉีดน้ำฉีดน้ำ
เอามาเอา เห็นไหม เห็นไหม
ฉีดน้ำให้คนสวยแน่ โอ้
มามา
เดินวน ยางวนไปวนมาเหมือนอยากจะเสร็จแล้ว พอแล้วพี่บุญมีบอกไม่เอาแล้ว <laughs> ตาถูนานเดี๋ยวต้นหักแน่ๆนะต้นไม้ต้นนี้ เป็น ต้นหางนกยูงนะคะ หักแน่ๆเลยนะคะ พอแล้วแหละไว้คนอื่นเขาบ้างเนาะ เอาจ้าก่อนเร็วหวัดดีค่ะจ้าก่อนเร็วจ้า จ้าก่อนมา <laughs> นะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ พี่บุญมีของเราด้วยนะคะ ฝากติดตามพี่บุญมีนะคะ ช่องลำพูนฟ้าใสชาแนลนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้คนสวยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ